สวัสดีครับคุณผู้ฟัง มาติดตามรับฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำวันนี้กันนะครับ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 45 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดผสมเทียมโค ออกให้บริการแก่นางนิชง ลาเต๊ะ เกษตรกรผู้เลี้ยงโคดังนี้ 1. ผสมเทียมโคจำนวน 1 ตัว น้ำเชื้อพันธุ์ชาโรเล่ 2. ฉีดวัคซีนเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันโรคในโคกระบือจำนวน 4 ตัว จัดชุดผสมเทียมออกให้บริการแก่นายชุติพล คงหมี เกษตรกรผู้เลี้ยงโค ดังนี้ ฉีดวัคซีนเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันโรคในโคกระบือจำนวน 3 ตัว ณ บ้านเลขที่ 91 และบ้านเลขที่ 168 หมู่ที่ 10 ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล นี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการให้บริการผสมเทียมโคให้กับพี่น้องประชาชนครับ